กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุณทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาพูดคุยเรื่องราวของ5วีรกรรมยอดเยี่ยมของรอน วีสลีย์ สำหรับตัวละครอย่างรอน วีสลีย์นะครับเจ้าของวลีเด็ด
ร้ายกาจ
ที่เป็นหนึ่งในพ่อมดยอดฮิตของใครหลายๆคนนะครับแต่รู้ไหมครับว่าบางครั้งนะครับรอนเองเนี่ยก็มักจะทำให้เราได้เห็นในสิ่งที่เราไม่คาดคิดอยู่เสมอ บางครั้งนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่ารอนเขาอาจจะเป็นคนที่ขี้ขลาดในบางสถานการณ์แต่เขานะครับก็ยังทำให้เราได้เห็นแหละครับว่าต่อให้เขาจะกลัวมากแค่ไหนหรือเขาคิดจะหนีมากแค่ไหนก็ตามแต่ก็ไม่เคยเลยสักครั้งเดียวครับที่คนอย่างรอนเนี่ยจะหนีเอาตัวรอดจริงๆเพราะฉะนั้นเลยครับในวันนี้เลยครับเราจะมาพูดถึง5วีรกรรมของรอนกันว่าเขาเคยทำอะไรยอดเยี่ยมเอาไว้บ้าง อันดับที่ 1 ช่วงเวลาที่รอนเสียสละตนเองบนกระดานหมากรุกพ่อมดหนึ่งในเหตุการณ์ที่กินใจเรามากๆเลยนะครับก็คงหนีไม่พ้นกับเหตุการณ์นี้ครับรอนพร้อมที่จะผจญภัยกับแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนๆก็ตามและถึงแม้ว่าที่นั่นจะเสี่ยงอันตรายมากแค่ไหนก็ตามในภาคแรกนะครับเราจะได้เห็นรอนครับผ่านเจ้าปุกปุยแล้วก็ต้นจำศีลครับจนมาถึงหมากรุกพ่อมดซึ่งรอนนะครับก็ทำให้เราได้เห็นแล้วครับว่า นอกจากเขาจะกล้าหาญที่จะผจญภัยกับเพื่อนๆแล้วเขา ยังพร้อมที่จะเสียสละตนเองเพื่อเพื่อนๆของเขาอีกด้วยเขาได้ทำให้เราได้เห็นเลยครับว่าเขารักเพื่อนของเขามากแค่ไหนไม่เพียงทำให้แน่ใจว่าแฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่จะปลอดภัยแล้วเขายังยอมเสียสละตนเองเพื่อเพื่อนๆของเขาอีกด้วยและก็วีรกรรมครั้งนี้แหละครับถือว่าเป็นหนึ่งในวีรกรรมที่สุดยอดมากๆจริงๆอันดับที่ 2 เมื่อรอนช่วยแฮร์รี่จากบ้านเดอร์สลีย์ประจำครับที่พระเอกของเราจะถูกขังอย่างโหดร้ายจากพวกเดอร์สลีย์แต่รอบนี้ครับแฮร์รี่เกือบจะไม่ได้กลับมาที่ฮอกวอตส์อีกแล้วครับโดยฝีมือของด็อบบี้ที่รักที่เล่นซะงานนี้อาหารมื้อค่ำของพวกเวอร์นอนนั้นพังยับไม่เป็นท่านั่นจึงส่งผลให้แฮร์รี่พอตเตอร์ถูกขังทันทีแบบไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นแฮร์รี่ไม่สามารถติดต่อใครได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆของเขาหรือบุคคลภายนอกใดๆก็ตามแต่ยังไงก็ตามครับรอน วีสลีย์ก็โผล่มาหลังจากที่ไม่ได้ยินข่าวคราวเพื่อนรักของเขาเลยรอนตัดสินใจที่จะช่วยแฮร์รี่ถึงแม้ว่าเขาไม่รู้นะครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะต้องมีปัญหากับมอลลี่มากแค่ไหนก็ตามนั่นยิ่งบ่งบอกให้รู้เลยครับว่ารอนคือเพื่อนแท้จริงๆอันดับที่ 3 รอนยืนหยัดเพื่อเฮอร์ไมโอนี่ในตอนนั้นนะครับเป็นช่วงที่เรา ได้เห็นแล้วครับว่ามัลฟอยต่อว่าเฮอร์ไมโอนี่แน่นอนครับว่าคำที่มัลฟอยว่าเฮอร์ไมโอนี่นั้นเป็นคำพูดที่เหยียดและรุนแรงมากๆแต่สิ่งที่เราได้เห็นหลังจากนั้นครับมันคือความประทับใจที่สุดๆจริงๆเมื่อรอนวีสลีย์เขาปกป้องเฮอร์ไมโอนี่ทันทีเลยครับกินทากซะมับเขาให้ถึงแม้ว่าการปกป้องของเขาในครั้งนี้นั้นจะทำให้เขาเดือดร้อนเองก็ตามเพราะว่าเนื่องจากไม้กายสิทธิ์ของรอนในตอนนั้นไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ครับแต่เขาก็ไม่สนใจนะครับมันก็คงยากครับที่จะไม่ปกป้องเพื่อนสาวของเขาเลยและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งฉากครับที่ต้องบอกว่าเป็นวีรกรรมที่สุดยอดจริงๆครับ อันดับที่ 4 บุกเข้ารังแมงมุมโอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือสุดๆจริงๆครับลองคิดดูเล่นๆเลยนะครับสำหรับตัวผมนะผมเป็นคนที่ไม่ชอบจิ้งจกแค่ตัวเดียวจิ้งจกผมก็ไม่เอาแล้วฮะและใช่ครับรอนเป็นคนที่กลัวแมงมุมมากๆเข้าเส้นเลยก็ว่าได้ขนาดบล็อกการ์ดของเขายังเป็นแมงมุมเลยครับอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่แรกครับลองคิดดูสิครับว่าถ้าเรากลัวอะไรสักอย่างหนึ่งครับมันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่เราอยากจะอยู่ร่วมโลกกับมันใช่ครับพอเราเห็นแล้วเราก็เผ่นแนบไปเลยฮะแต่กรณีของรอนครับไม่ใช่เพียงแค่แมงมุมตัว2ตัวนะครับแต่มันทั้งรังครับและถึงแม้ว่ารอนจะกลัวมากๆจนห่วงเขานะครับตั้งเลยก็ตามแต่เขาก็ยังบังคับตัวเองครับอย่างสุดความสามารถเพื่อจะพิชิตความกลัวของตนเองหลังจากที่เฮอร์ไมโอนี่กลายเป็นหินรอนและแฮร์รี่ต้องตามหาให้ได้ครับว่าสัตว์ร้ายที่ทำร้ายนักเรียนเนี่ยคืออะไรกันแน่และเบาะแสที่เขามีในตอนนั้นนะครับได้จากแฮกริดเพียงแค่ประโยคคำว่าตามแมงมุมไปถ้าถามว่ารอนกลัวไหม ขี้แตกครับแต่เขาพร้อมที่จะบุกไปเพื่อเพื่อนของเขาและนั่นแหละครับคือสิ่งที่เพื่อนที่ดีที่สุดเขาทำกัน อันดับที่ 5 การกลับมาของรอน วีสลีย์ เราจะเห็นฉากสำคัญนะครับที่เป็นการมินิแตกหักของพวกแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับรอนนั้นได้ทิ้งเฮอร์ไมโอนี่และแฮร์รี่พอตเตอร์ไว้ข้างหลังใช่เลยครับนี่ก็ถือได้เลยครับว่าเป็นพฤติกรรมที่แย่ที่สุดเลยนะครับเท่าที่รอนเคยทำมาแต่ถึงยังไงครับรอนก็เป็นลูกผู้ชายพอครับที่จะกลับมาพร้อมกับยอมรับว่าตนเองผิดจริงๆอย่างแมนๆและเมื่อเขากลับมานะครับเขาก็ช่วยชีวิตแฮร์รี่พอตเตอร์เอาไว้เขาก็ขอโทษเรื่องราวทั้งหมดที่เขาได้ทำลงไปและนี่นะครับถือเป็นหนึ่งวีรกรรมครับที่น่ายกย่องเหมือนกันเพราะว่าอะไรนั่นหรอครับมันก็แค่เป็นการกลับมาและขอโทษมันก็เหมือนจะเป็นเรื่องง่ายนะครับที่จะยอมรับความผิดพลาดของตนเองแต่เปล่าเลยครับการที่ใครสักคนหนึ่งจะยอมรับว่าตนเองเนี่ยผิดจริงๆมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆครับแต่รอนทำให้เราได้เห็นแล้วครับว่ามันไม่ใช่สำหรับเขาเลยเขาพร้อมที่จะยอมรับว่าตนเองผิดและกลับมาเพื่อเพื่อนของเขา เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวที่เราได้มาพูดคุยกันในวันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเองนะครับก็ชอบรอนมากๆเลยนะครับรอนเป็นตัวละครที่ภักดี รักเพื่อนมากรักจนแอบมีใจเกเรบ้างก็ตามนะครับยังไงเลยนะครับผมก็มองว่ารอนเนี่ยคือหนึ่งในคนที่น่ายกย่องมากๆเลยนะครับอีกคนหนึ่งและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่าใครในหนังเรื่องนี้เนี่ยน่ายกย่องมากที่สุดมาคุยกันหน่อยครับและสำหรับใครนะครับที่กำลังรอคลิปที่นานมากกว่านี้อยู่ต้องขอโทษด้วยนะครับช่วงนี้เนี่ยเสียงของผมนะครับยังไม่กลับมา 100% เลยแต่ไม่ว่ายังไงเลยนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันและถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับกดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ <coughs> สวัสดีครับ